มาต่อกันที่หนุ่มบีม ศรัณยูนะคะ ที่ล่าสุดเนี่ยออกมาบอกเลยค่ะว่า พร้อมจะสร้างครอบครัวแล้ว แล้วก็อยากจะมีลูกแฝดให้ทันภายในปีนี้ด้วยค่ะ เอ่ยปากเลยนะคะว่าถึงเวลาแล้วก็พร้อมจะเป็นพ่อคนแล้วค่ะ หลังหนุ่มบีม ศรัณยูหรือว่าบีมพลังใบ ขอเลิกเจ้าชู้เพื่อสร้างครอบครัวกับภรรยาสาว ชาชาธรรมดะนะคะ ที่ใช้ชีวิตอยู่กินกันมา สี่ ปีได้แล้วค่ะ ล่าสุดหนุ่มบีมเนี่ยเขาก็บอกว่าพร้อมมีทายาทสืบสกุลแล้ว ซึ่งได้มีการปรึกษาแพทย์เรียบร้อยนะคะ ก่อนหน้านี้เคยลองวิธีการธรรมชาติแล้วแต่ว่าไม่สำเร็จค่ะ ก็เลยตัดสินใจจะพึ่งวิทยาศาสตร์ ให้ภรรยาเนี่ยฝากไข่เพื่อทำลูกแฝดค่ะ
ไปปรึกษาแล้วครับบีมเองเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่าสเปิร์มอะไม่ไปข้างหน้าครับ มันวนอยู่กับที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ไปข้างหน้า เป็นปัญหาที่ผมเอง ผมไม่มีน้ำยา ในปีนี้ฮะก็ต้องคุยกับชาชาว่าประมาณสักเดือน หก เดือน เจ็ด วางแผนนี้ไม่มีที <laughs> อาจจะวางแผนแบบละเอียดไปเพราะว่ากลัวมีแล้วมันไม่สมบูรณ์เนาะแล้วก็ไม่มันพลาดไม่ได้ครับพร้อมเนาะแต่เมียบอกว่าได้หรือเปล่าแล้วก็พยายามวัดตัวเองดูครับเพราะว่าในเรื่องของความรับผิดชอบอะมันไม่ใช่แค่มีลูกแล้วก็ให้เขาไปโรงเรียนส่งมาอย่างนี้มันต้องวางแผนระยะยาวมากๆนั้นมีลูกเมื่อพร้อมเนี่ยสำคัญมาก